กลายเป็นดราม่าร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีเลยนะคะสำหรับกรณีของแน็กกี้ The Comedian หรือแน็กกี้ลิเกฮีโร่ที่จู่ๆก็โพสต์ข้อความแรงสะเทือนใจ พูดถึงเรื่องของนวลลูกสาว แบบอ่านแล้วต้องหยุดหายใจเบาๆ เพราะเจ้าตัวเขียนไว้ว่า คุณลองเอานวลออกจากบ้านหลังนี้ดู แล้วคุณจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ยังไม่พอค่ะ ต่อด้วยประโยคที่แทงใจคนอ่านสุดๆว่า สิ่งที่ดีที่สุดคือไม่มีกู โอ้โห แค่อ่านยังรู้สึกตึง บอกเลยว่าโซเชียลสะเทือนทันที แต่เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆนะคะ เพราะล่าสุดฝั่งผู้ใหญ่ก็ออกมาแล้วค่ะ เมื่อเอกชัย ศรีวิชัย พ่อบุญธรรมของแน็กกี้ พร้อมด้วยนีโน่สองเทพบุตรสุดที่รัก พี่ชายแน็กกี้ และบลูภรรยาแน็กกี้ เปิดไลฟ์สดพูดถึงประเด็นนี้แบบตรงๆ ไม่อ้อมค้อม น้ำเสียงคือจริงจังมาก จนคนดูต้องนั่งหลังตรง เอกชัยพูดชัดเลยนะคะ บอกว่า วันนี้พ่อขอพูดถึงแน็กแบบเด็ดขาด แน็กกี้ ถ้าคุณฟังตามที่ผมพูดทุกอย่าง คุณไปเอาหัวแม่เท้าคิด อย่าเก่งแต่ปากแต่โพสต์อยู่อย่างนี้ เรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้ว มึงต้องรับผิดชอบ มึงเข้ามาหากู มาคุยว่ามันเกิดอะไร โอ้โห แรงแต่เหมือนมาจากความเป็นห่วงล้วนๆ ยังไม่หมดค่ะ เพราะพ่อบุญธรรมยังประกาศทางออกแบบชัดเจนมาก บอกว่าบลูต้องอยู่บ้านพ่อ หรืออยู่บ้านที่อยู่ตอนนี้ คนที่ต้องออกไปคือไอ้แน็ก นี่คือคำสั่งปู่ พร้อมทิ้งหมัดเด็ดว่า อยากจะลองดูว่าแน็กจะหนีปัญหาไปถึงไหน เพราะที่ผ่านมาไม่ยอมคุย ไม่ยอมอธิบาย ปล่อยเรื่องคาราคาซังมาจนถึงวันนี้ และประโยคที่ทำเอาคนดูอึ้งไปทั้งไลฟ์ก็คือ กูไม่ยอมให้หลาน หลานต้องอยู่กับกู มึงกล้างัดกูไหมไอ้แน็ก ถ้าจะงัดกับกู มึงเอาเลย กูไม่ยอม โอ้โห ประโยคนี้บอกเลยว่าเดือดจริง ไม่ใช่แค่ดราม่าในครอบครัวธรรมดาแล้วค่ะ งานนี้ชาวเน็ตต่างจับตาหนักมาก ว่าต่อจากนี้แน็กกี้จะออกมาชี้แจงยังไง จะเคลียร์กับครอบครัว หรือจะเงียบต่อ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผัวเมีย แต่มีลูกและความรับผิดชอบเป็นเดิมพัน บอกเลยค่ะ ดราม่านี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอน
โน่แต่พ่อยังไม่ได้ฟังจากไอ้แน็กเลย แต่ใดๆก็แล้วแต่ถ้ามึงดูอยู่ไอ้แน็ก มึงรีบมาเคลียร์กับกู ถ้ามึงปล่อยให้เรื่องคาราคาซังแบบนี้นะมึงจะไม่ได้อะไรจากกูอีก ไม่ได้อะไรเลยแล้วมึงอยู่บ้านหลังนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ขู่ แล้วมึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าพ่อ ภาพคำว่า
ว่าอย่าร้องจี้ อย่างนี้หนูก็รู้สึกแย่นะคะ เพราะมันก็เป็นเพราะหนูด้วยที่ หนูตัดสินใจ แต่หนูทำงานได้ค่ะ หนูอยู่ได้ หนูแค่
พ่อเลี้ยงมานะพ่อไม่เคยโกรธลูกขนาดนี้ ไม่เคย ไม่เคยเลย ประกาศ ต่อหน้าทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้ หนู เอาลูกไปจากปู่ไม่ได้ เอาลูกไปจากลุงไม่ได้ และพ่อจะขอสั่งให้หนูอยู่บ้านนั้นและอยู่บ้านนี้ต่อไป ถ้ามันยังไม่มาคุยกับพ่อ คนที่จะอยู่บ้านหลังนั้นไม่ได้คือไอ้แน็ก นี่คือคำสั่งพ่อ ถ้ามันยังงัดกับกูเอา แล้วหนูจะทำอะไรหนูจะทำยังไงหนูจะอะไรยังไงต่อ หนูไม่ต้องห่วงเรื่องนวล ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ลุงมันอยู่ ปู่มันอยู่ ไม่ต้องห่วง แต่รวมถึงหนูเองก็เหมือนกัน ว่า ถ้าหนูจะอะไรเดือดร้อนอะไรตรงไหนยังไงก็บอกปู่ แต่พ่อเชื่อว่า หนูก็อยากสู้ด้วยตัวของหนู
ค่ะ
เหมือนอย่างที่เคยบอกกับพ่อข้างนอกว่าหนูอยากสู้ด้วยตัวของตัวเอง
หนูอยากมีสิทธิ์ดูแลนวลแบบเต็มที่แล้วก็แบบอยากตัดสินใจอะไรในตัวลูกอย่างเต็มที่
หนูทำได้ หนูทำได้ แต่ก็ปู่อยู่นี่ด้วยไง ลุงมันอยู่นี่ด้วยไง มันเต็มที่ในแบบของแม่ มันเต็มที่ได้อยู่แล้วลูก
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เอานวลออกจากบ้านกูไป อันเนี้ย เลิกคิด ไม่ได้
ที่หนูคิดว่าจะเอานวลไปอยู่ที่บ้านตัวเองเพราะว่ามันเหมือนพอความสัมพันธ์หนูกับพี่แน็กมันไปด้วยกันไม่ได้แล้วอะค่ะ หนูจะอยู่บ้านนั้นมันก็จะอึดอัดเปล่าๆหนูเลยอยากจะเอานวลกลับบ้านตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่หนูคลอดนวลมาหนูก็อยู่บ้านพี่แน็กตลอดเลย แล้วบอกว่าวันนี้ถ้าสมมติเราเลิกกันหนูก็แค่อยากจะเอาลูกหนูอะกลับไปเลี้ยงบ้านบ้างแต่ว่าพี่แน็กเขาคง ไม่เข้าใจคำที่หนูพูดเขาคิดว่าหนูแบบ อยากจะเอาลูกไปเลยคือหนูไม่เคยคิดที่จะต่อให้ความสัมพันธ์มันไปไม่ได้หนูไม่เคยคิดว่าห้ามมาเจอลูกหรือกีดกันไม่มีเลยค่ะ หนูคิดตลอดว่ายังไงพ่อคือพ่อหนูก็คือแม่หนูยังคิดด้วยซ้ำว่ายังไงหนูก็จะยังเล่นลิเกอยู่สองเทพบุตรหนูไม่ทิ้งแน่นอน แต่แค่เขาก็น่าจะคิดไปเยอะเขาถึงได้บอกก็ลองเอาไปดู ทีนี้หนูก็เลยมันก็เลยเกิดเป็นอารมณ์ทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนั้นด้วยความที่หนูไปงานลิเกพอดีหนู ไม่ทันคิดอะไรหลายอย่างหนูเครียดด้วยหนูก็เลยตัดสินใจโพสต์ไปก่อนเหมือนแบบ เพราะจริงๆหนูก็ไม่ค่อยได้ทำแบบนี้นะคะพ่อแต่หนูตัดสินใจที่จะทำไปเลยเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าหนูตัดสินใจแล้ว แต่ก็ไม่ได้แบบอยากให้เรื่องมันบานปลายขนาดนี้ค่ะ
เอาว่าวันนี้ทุกอย่างต้องจบ
ไม่ต้องห่วงนะพ่อมีอะไรเดี๋ยวโนด
ต้องจบแล้ววันนี้ต้องจบ ส่วนเรื่องไอ้แน็ก เดี๋ยวพ่อขอนอกรอบ พ่อขอนอกรอบพ่อต้องตามล่ามันก่อน
เรื่องหลานพ่อไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวโนดดูแลอย่างดีเกินร้อยเกินล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วพ่อเพราะว่าโนดก็รักหลานมากอยู่แล้ว
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับขอบคุณมากๆด้วยใจจริงขอบคุณจริงๆนะครับ ที่เมตตาและก็ support หลังจากนี้ก็ ผมว่าเรื่องมันยุติส่วน ชีวิตคู่เขาจะเดินต่อหรือไม่ให้เขาเป็นคน ตัดสินใจเอง ให้เขาเป็นคนตัดสินใจส่วนนวล เรื่องหลานไม่ต้องห่วง ปู่จะไม่ให้ ปู่จะไม่มีวันปล่อยมือหลานออกไปจาก หัวอกนี้ มันต้องอยู่นี่ ต้องอยู่ตรงนี้ ส่วนรู ปู่คิดเอาเองได้ลูกตัดสินใจเอาเองได้แต่มีอะไร ปู่จะ support ทุกอย่าง นะไม่ต้องห่วง แล้วก็อยู่บ้านหลังนี้อยู่ไป ถ้าหนูอึดอัดหนูอะไรหนู ฝากบอกพูดมากับพ่อเลย
แต่หนูไม่ได้มันเป็นเรื่องชีวิตคู่ก็จริงแต่หนูไม่ได้อยากให้พ่อไปโกรธพี่แน็กนะคะ
บอกพ่อ
มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีแต่ว่า ด้วยชีวิตคู่อ่ะมันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่
ไปไม่ได้ก็คือไปไม่ได้ไงลูกพ่อไม่ได้บังคับได้หรือไม่ได้ก็ไม่ได้บังคับแต่มันต้องคุยกับครูไง มันต้องคุยกับกูมึงต้องมาบอกมึงต้องมาเล่ามึงต้องทำไมทุกเรื่องมันพูดได้ทำไมทุกเรื่องทุกอย่างมันเล่าได้แล้วทำไมเรื่องนี้มึงนิ่งมึงยอมที่จะนิ่งมึงยอมที่จะไม่คุยกับกู อันนี้คือโกรธมาก ซึ่ง พ่อก็ยังไม่รู้ว่าพี่โนว่าคุยกับมันแล้วจะรู้จะออกอีลุกไหนเพราะเรายังไม่รู้เหตุผล คือตอนนี้ พ่อไม่เคยถามลูกนะ ไม่ถามบูนะว่ามันคือเรื่องอะไร มันคืออะไรยังไงท่านผู้ชม ไม่จำเป็น เรื่องเขานอนอยู่บนเตียงสองคนเป็นเรื่องเขา จะไปหรือจะอยู่หรือจะต้องปรับอะไรกัน ถ้าผมรู้ในบางจุด จากไอ้แน็ก เดี๋ยวผมก็จะมาพูดกับลูกสะใภ้มาพูดกับลูกเอง รู้จากบูแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปพูดไปคุยกับไอ้แน็กเองแต่ท้ายที่สุดแล้ว เขาต้องเป็นคนเลือก เขาต้องเป็นคนเลือก แต่เลือกแบบไหนก็ได้ช้อยมันมีช้อยเดียว คือหลานต้องครบองค์ประชุม หลานต้องครบองค์ประชุม